สวัสดีครับผมวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง กล่าวเรียนพ่อแม่พี่น้องในอำเภอบางบัวทองที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ ผมนั้นได้มาพบปะพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งการทำงานในขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองต้องขออภัยนะครับพี่น้องที่สัญจรทางริมคลองลำลีนะครับกำลังดำเนินการสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับใน หมู่ที่ สิบสาม นะครับที่ท่านเดินทางผ่านไปมานั้น ก็คงจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะช่วงนี้กำลังตอกเสาเข็มก่อนหน้านั้นนะครับท่านจะเห็นว่าโครงการสร้างเขื่อนริมคลองลำลีนั้นนะครับอยู่ในช่วงดำเนินการตอกเสาเข็มนะครับก็คงจะเร่งให้ก่อนทันน้ำที่จะมาถึงนะครับก็กราบขออภัย ช่วงนี้นะครับในช่วงหน้าฝนนะครับท่านก็จะเห็นว่า โครงการต่างๆดำเนินการค่อนข้างจะลำบากนะครับก็กราบเรียนขออภัยแล้วก็จะเร่งดำเนินการให้เรียบร้อยขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการบางบัวทองก้าวหน้าค่ะ รายการดีๆที่จะนำเสนอการพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง ว่าได้ดำเนินการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง เขื่อน หรือสาธารณูปโภคต่างๆ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามความคืบหน้าของการสร้างเขื่อนริมคลองลำลีกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพบกับผู้ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการการสร้างเขื่อนคลองลำลีนี้นะคะ คุณโชคชัยศรีรัตน์หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างเจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะ สวัสดีค่ะพี่โชค
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องถามพี่โชคว่าโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
สำหรับโครงการนี้มันต้องย้อนไปถึงปีห้าสี่ ช่วงที่เกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีห้าสี่นะครับ ทำให้บริเวณถนน เลียบคันคลองลำลีเนี่ยเกิดการทรุดตัวเป็นแนวยาวก็เป็นนโยบายของท่านนายกวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์ต้องการแก้ปัญหา ความเดือดร้อนของชาวบ้านในการสัญจรเนี่ยโดยมีโครงการ ก่อสร้างเขื่อนป้องกัน ตลิ่งหรือชายถนนพังเนี่ยแน่นอนคือชาวบ้านได้รับความสะดวกสบายในการสัญจร ระหว่างเส้นทาง นี้นี้มากครับเพราะว่าหนึ่ง มันไม่ไม่เกิดการทรุดตัวของตลิ่งทำให้ผิวจราจรเนี่ยได้ใช้งานอย่างเต็มที่นะครับ ขนาดของเขื่อนนี่มีความยาวห้าร้อยสี่สิบเมตรโดยที่ใช้ จำนวนเสาเข็มเนี่ย ห้ ร้อยสี่สิบเอ็ด ต้น ขนาดเสาเข็มก็ประมาณ สามสิบห้า เซนคูณสามสิบห้า เซน ยาว สิบห้า เมตรครับ ทำไมถึงจะต้องใช้เข็มยาวถึง สิบห้า เมตร เพราะว่าบริเวณดินช่วงนี้เป็นดินอ่อน ต้องใช้เข็มถึง สิบห้า เมตร เพื่อป้องกันการทรุดตัวในภายในอนาคตนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนในการดำเนินการก่อสร้างอะค่ะเป็นมายังไงคะ
คือขั้นตอนในการดำเนินการก่อสร้างก็คืออันดับแรกเริ่มตอกเสาเข็มตอกเสาเข็มมาเรื่อยๆเลยโดยระยะเสาเข็มเนี่ยประมาณห่างกันหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรความยาวทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเมตร พอตอกเสาเข็มเสร็จปุ๊บเราก็จะมีแผ่นแผ่นคอนกรีตเสียบลงไปในระหว่างช่องเสาเข็มเพื่อ ป้องกันดินสไลด์แล้วเราก็จะมีการ บุอีกชั้นหนึ่งโดยใช้แผ่น เขาเรียกแผ่นใยสังเคราะห์แผ่น geotextile นี่คือป้องกันการดิน ดินไหลออกลงลงสู่ท้องน้ำ เพราะคุณสมบัติของแผ่น geotextile นี่คือ มีคุณสมบัติคือให้น้ำผ่านได้อย่างเดียวแต่ มวลดินเนี่ยไม่สามารถผ่านได้คือ ถ้ามวลดินผ่านไม่ได้ก็จะเป็นสาเหตุที่ จะไม่เกิดการทรุดตัวเพราะดินไม่มีการสไลด์ออกมาข้างนอกนะครับ
อืม
สำหรับเสาเข็มนี่ก็เป็น ขนาด สามสิบห้า เซนคูณสามสิบห้า เซนสำหรับอันนี้เห็นไหมครับนี่คือบ่าสำหรับ เวลาเราตอกเสาเข็มไปปุ๊บระหว่างบ่านี่เราก็จะสอด สอดแผ่นคอนกรีตเข้าไปในความความยาวอย่างน้อยสองเมตรห้าสิบช่วงที่จมลงไปอยู่ในดินนะครับประมาณร่วมสิบเมตรนะครับถ้าตอกลึกน้อยกว่านี้มันจะ ไม่ไม่ไม่มีความแข็งแรงมันต้องต้องตอกอย่างต่ำสิบเมตรขึ้นไป
อืมอย่างนี้คือพี่น้องประชาชนก็อุ่นใจได้เลยว่าเขื่อนเราจะมีความแข็งแรงทนทาน
ได้ มีความแข็งแรงแน่นอนถนนเส้นนี้จะไม่มีการทรุด
ในการดำเนินการก่อสร้างอะค่ะมีการแบบว่าเอ่อมีปัญหาไหมคะในการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยสัญจรนะคะ
คือสำหรับปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่ง ลำลีหมู่สิบสามนี่ครับก็ก็จะมีอยู่ ชาวบ้านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายในการสัญจรบ้างเพราะเนื่องจากว่าจะต้องมีการกองวัสดุข้างทางมันจะเกิด การลำบากนิดนึงในการสัญจรนี่แหละครับเพราะช่วงนี้จะต้องสังเกตนะฮะเสาเข็มจะกินพื้นที่ผิวจราจรไปเกือบครึ่ง ทำให้มีการจราจรได้เพียงครึ่งเดียวแล้วบางช่วงระหว่างทำการตอกเสาเข็มเนี่ยก็จะมีการปิดจราจรชาวบ้านอาจจะต้องมาใช้เส้นทางเลี่ยงนี่คือปัญหาและอุปสรรคของของการก่อสร้างเส้นนี้ครับคือถ้าเขื่อนป้องกันตลิ่งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปัญหาการทรุดตัวของถนนเนี่ยจะไม่มีแล้วก็ไอการจราจรผิวจราจรจะใช้ได้งานอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องอการทรุดตัวอีกต่อไปนะฮะเพราะว่า นโยบายของท่านนายกวิเชียรเนี่ยต้องการทำให้ตลอดแนวเลยเพราะว่าถนนมันจะได้ไม่ต้องมาดำเนินการซ่อมกันทุกปีอย่างนั้นนะฮะ
ในอดีตที่ผ่านมาก็คือจะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอด
นั่นแหละ จะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอดแนว
ซ่อมตลอดเวลาอย่างนี้ งั้นอันนี้ก็คือการแก้ปัญหาที่ถาวรใช่ไหม
ใช่ฮะเพราะท่านนายกเล็งเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเราจะทำ ทำการซ่อมแซมทุกปีเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองงบประมาณ ท่านเลยมีดำริให้ทำโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งตลอดแนวเลย เพื่อจะได้ไม่ต้องมาซ่อมกันอีกและจะใช้คงทนถาวรเวลาน้ำท่วมเกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยถนนเราเราก็ยังใช้การได้ดีอยู่เสมอ
อย่างนี้พี่น้องประชาชนชาวบางบัวทองของเราก็อุ่นใจได้แล้วนะคะว่าเราจะมีถนนที่ไม่ทรุดอีกต่อไป
ครับครับ
สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่โชคมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
ที่มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนริมคลองลำลีนี้นะคะค่ะและนี่ก็เป็นนโยบายดีๆของนายวิเชียรเจริญนรสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองของเรานะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะคะในเขตพื้นที่ที่อาจจะไม่ค่อยได้รับความสะดวกในการเดินทางนะคะแต่ก็ยังไงเพื่อการพัฒนาของท้องถิ่นเรานะคะ ค่ะท่านสามารถติดชมรายการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท อบตบางบัวทอง ดอท คอม ค่ะดิฉันนางสาววันดีเขียวน้อยผู้ช่วยนักวิชาการประชาสัมพันธ์ขอจบรายการบางบัวทองก้าวหน้าเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ